สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ อ่ะวันนี้ผมจะมาแจกสูตรนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการจะเอาไปขายนะครับอ่าหรือว่าทำกินเองก็ได้นะครับผมฝากแชร์เผื่อแผ่คนอื่นด้วยนะครับ อ่ะผมจะพูดแบบนี้นะครับถ้าใครยังไม่รู้จักนะครับ ไม่รู้จักผมนะครับผมทำงานอยู่กับจอห์นนี่มือปราบนะครับที่ร้านอาหารจอห์นนี่แซบ อำเภอวารินจังหวัดอุบลครับเป็นสาขาใหญ่อ่าของจอห์นนี่นะครับอ่า ผมตอนนี้อายุผมเยอะแล้วนะครับถ้าผมออกจากจอห์นนี่ไปนะครับผมจะไม่เป็นลูกน้องคนอีกแล้วนะครับอ่าถ้าไม่เปิดร้านอาหารเองผมก็จะไปทำอย่างอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมต้องการแจกเผื่อแผ่ทุกท่านนะครับที่ต้องการเอาไปทำมาหากินนะครับผมจะค่อยๆทยอยปล่อยนะครับสำหรับเมนูที่เอาไปทำขายได้นะครับ นี่ครับวันนี้ผมซื้อหมูมาห้ากิโลนะครับดู อ่านี่กับนี่นะครับตัวนี้แต่งแล้วนะครับตัวนี้ทางร้านเขาหั่นมาให้นะครับอ่า คือลายเส้นเวลาหั่นเราต้อง อ่าหั่นตัดเส้นนะครับนี่เล็กๆแบบนี้นะครับอ่าคอยดูผมจะตรงนี้เป็นเส้นยาวใช่ไหมครับอ่าผมก็จะหั่นตัดเส้นเลยครับตัดแบบนี้ครับนี่ ตัดอ่าหลังจากนั้นก็จะมาแต่งให้เส้นเล็กอีกทีหนึ่งนะครับนี่ครับให้เป็นเส้นแบบนี้นะครับ นี่ อ่ะดูนะครับนี่มันก็จะเป็นเส้นเล็กแบบนี้นะครับอ่าแล้วทีนี้เนื้อเราหรือหมูเราก็จะไม่หยาบนะครับทีมงานผมเป็นคนหมักนะครับนี่ครับผู้ช่วยกุ๊ก น้องเบนนะครับนี่ มือหมักประจำร้านนะครับเอาใส่อะไรบ้างกี่กิโลนะ
น้ำมันหอยหนึ่งช้อนต่อกิโลครับ
อ่าแล้วเนื้อหมูกี่กิโล
ห้ากิโลครับ
อ่าหมูห้ากิโลนะครับดูตามสัดส่วนเลยนะครับน้ำมันหอยหนึ่งช้อนครับ อ่าต่อกิโลนะครับก็จะใส่ไปห้าช้อนนะครับครับ อ้าวซีอิ๊วขาวใช่ไหม
ครับ
อ้าวซีอิ๊วขาวใส่ไป
สองช้อนครับ
สองช้อนนะครับเดี๋ยวผมจะอ่าสรุป ให้ฟังตอนท้ายคลิปอีกทีนะครับ
ช้อนครับ
อ้าวฝาเขียวนะครับสองช้อนนะครับ
น้ำปลาหนึ่งช้อนครับ
หนึ่งช้อนนะครับ อ่า อ่าดูให้จบนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้ทีหลังนะครับ ว่าเคล็ดลับมีอะไรบ้างนะครับ ต่อไปผงชูรสนะครับ
กิโลละสองช้อนครับ
กิโลละสองช้อนนะครับใส่ไปสิบช้อนครับ นี่คือสูตรที่จอนนี่ทำขายอยู่ทั่วประเทศตอนนี้นะครับอ่าใส่น้ำตาล
ยี่สิบช้อนครับกิโลละสี่ช้อน
อ่า กิโลละสี่ช้อนนะครับ ก็ยี่สิบช้อนนะครับ อ่า อ่าต่อไปน้ำมันงาครับผม
หนึ่งช้อนต่อกิโลครับ
หนึ่งช้อนต่อกิโลครับใส่ไปห้าช้อนนะครับ
พริกไทยครับ
อ่าพริกไทยครับผม
ก็งาขาวครับ
อ่าแล้วก็ใส่งาขาวนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมเวลาทอดนะครับแล้วก็สีสันน่ากินนะครับ อ่า โอเคครับ อ่าหลังจากนั้นก็คลุกเคล้านะครับขยำให้เข้ากันนะครับ ใช้เวลาประมาณการคลุกเคล้าประมาณห้านาทีนะครับหลังจากคลุกเคล้าเสร็จก็จะปล่อยทิ้งไว้ยี่สิบนาทีครับอ่าเดี๋ยวผมจะเอาไปอบให้ดูครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับ อ่าสัดส่วนเป็นแบบนี้นะครับ อ่าหมูแดดเดียวตัวนี้ห้ากิโลนะครับใส่น้ำมันหอยไปกิโลละช้อนนะครับ อ่า ซีอิ๊วขาวสองช้อนนะครับซอสฝาเขียวสองช้อนนะครับส่วนน้ำปลาใส่หนึ่งช้อนนะครับ คือสัดส่วนอ่าพวก พวกนี้นะครับน้ำมันหอยนี่กิโลละช้อนตายตัวอยู่แล้วนะครับแต่ว่าซีอิ๊วขาวกับซอสฝาเขียวกับน้ำปลานะครับใส่ให้มันเท่าๆกันนะครับแต่ว่านี่มันเป็นห้ากิโลนะครับก็เลยใส่น้ำปลาแค่หนึ่งช้อนนะครับถ้าเป็นหกกิโลก็จะใส่ซีอิ๊วขาวซอสฝาเขียวแล้วก็น้ำปลาอย่างละสองช้อนนะครับครับนี่ครับคือตู้อบของผมนะครับที่ใช้อยู่อ่าแล้วก็ทำเนื้อเดี๋ยวเดียวให้จอนนี่ส่งขายทั่วประเทศนะครับ นี่เรียงแบบนี้นะครับ ปิดไว้นะครับล็อกไว้แบบนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาตั้งไฟกันนะครับนี่เปิดเครื่องครับเสียบปลั๊กเปิดเครื่อง ตั้งเวลาครับผมผมจะตั้งไว้สามชั่วโมงนะครับ สามชั่วโมง แล้วก็อุณหภูมิเก้าสิบองศาครับ โอเคครับครบสามชั่วโมงแล้วผมจะมาเปิดให้ดูนะครับว่า เนื้อแดดเดียวหรือหมูแดดเดียวของเรา มันจะสีสวยน่ากินไหมคอยดูครับ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับครบกำหนดสามชั่วโมงแล้วครับไฟดับแล้วนะครับผมจะเปิดให้ดูนะครับ ว่าอบสามชั่วโมง จะเป็นแบบไหนนะครับ นี่ ดูครับ นี่ครับสีสันของเนื้อจะสวยงามแบบนี้นะครับนี่ เราทำเป็นหมูพวงก็ได้นะครับโดยไม่ต้องอบนะครับ อ่าแต่เวลาทอดนะครับ ก่อนจะทอดหมูพวงควรจะเอาแป้งกรอบนะครับลงในน้ำมันนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้หมูกรอบนอกนุ่มในนะครับ โอเคนะครับ ใครที่ได้เห็นแล้วนะครับ ก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับผมจะทยอยทำคลิปสำหรับการประกอบอาชีพ ลงให้ท่านดูนะครับทุกวันนะครับสลับกันไปนะครับผม ผมฝากแชร์ด้วยครับขอบคุณครับ